สวัสดีครับท่านผู้ชม มาทานก๋วยเตี๋ยวผัดผงกะหรี่ครับ น่าทานมากเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวผัดผงกะหรี่นี่ครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะมีอันนี้หมูสับนะ หมูบะช่อ อันนี้ก็พริกดองนะฮะ มีหมู มีหมูหั่นบางๆหนึ่ง สามชิ้นนะครับ เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะฮะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ผัดผงกะหรี่ ที่พนัสนิคมนะครับ มีถั่วถั่วงอกด้วยนะฮะถั่วงอก มีถั่วงอกด้วยน่าทานมากเลยนี่ครับ มีไข่ด้วยนะฮะไข่ ไข่ ไข่น่าจะ ครึ่งฟองนะครับ หมูนี่ฮะหมู หมูบะช่อนะฮะ ผักกุ้ยช่าย น่าทานมากเลยนะครับ มาทานด้วยกันนะครับ ก๋วยเตี๋ยว ผัดผงกะหรี่นะฮะ ก๋วยเตี๋ยวผัดผงกะหรี่ น่าทานมากเลย มาทานด้วยกันนะครับ อร่อยนะครับ อร่อยนะครับ นี่ครับ อร่อย อร่อย ไข่นะไข่ หมูชิ้นก็มีนะ หมูชิ้นก็มี ผักกุ้ยช่ายถั่วงอก หมูบะช่อนะ หมูบะช่อ หมูบะช่อ นี่ครับ โอ้โห น่ากินมากเลย มาทาน มาทานด้วยกันนะครับ อยู่ที่พนัสนิคมนะฮะ พนัสนิคมชลบุรีนี่ฮะ ต้นกุ้ยช่ายนะฮะ ต้นกุ้ยช่าย ซอย ซอย มีผักชีด้วยนะฮะ ผักชี ใบกุ้ยช่าย ใบกุ้ยช่ายแล้วก็ผักชี น่าทานมากเลยครับ มาทานด้วยกันนะครับ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวผัดผงกะหรี่ มันมัน มีพริกดองใส่มาด้วยนะครับ พริกดอง พริกดอง พริกป่นก็มีนะ แต่ยังไม่ได้ใส่ พริกป่นน้ำตาลน้ำปลาไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่า น้ำปลาไม่กิน พริกป่นก็ไม่กิน น้ำตาลก็ไม่กิน กินแค่นี้แหละครับ เนี่ยฮะ กินแค่นี้ครับ อร่อยมาก มาทานด้วยกันนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นมาบอกกันบ้างนะครับ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการ